สวัสดีจ้า ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันมาอัปเดตบ้านให้เบิ่งจ้า มื้อนี้โครงสร้างคือแบบ100%ละค่ะ อันนี้คือภาพมุมไกล พ่อเพิ่นมาถ่ายป่าอ้อย ตะกี้หม่องนี้มันเป็นป่าอ้อยเนาะค่ะ ตรงหน้าบ้านนี่คือป่าอ้อย มาที่นี่ ถ่ายจากภาพมุมไกลก็สิประมาณนี้เนาะ อันนี้คือกับบริเวณหน้าบ้าน ทางไปวัดป่า <laughs> หน้าบ้านทางไปวัดป่า พื้นที่หน้าบ้านก็แบบกว้างพอประมาณเนาะค่ะ สามารถถอยรถเข้ารถออกได้ วนรถกลับรถได้สบายเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย เวลาขับรถเข้าบ้านเนาะ พื้นที่คือแบบกว้างอยู่ กว้างใหญ่อยู่เนาะ หน้าบ้าน หน้าบ้านนี่ก็สิตกแต่งสวนหญ้า สวนดอกไม้ โตหนอนวางเนาะค่ะ มันก็เบิ่งดีอยู่เดะล่ะเนาะ มันก็งามอยู่ สไตล์แบบเรียบๆ ง่ายๆ บ่เวอร์หวา ลูกเล่นบ่หลายหั้นแหมค่ะ เป็นทรงเรียบๆ สบายตา สบายตาเนาะ อ้ายแฟรงค์ลาวมักทรงนี้ ก็โอเคอยู่ดอก บ่มักแบบมีลูกเล่นเวอร์หวา อันสไตล์คนไทย สไตล์คนไทยนี่ก็สิคือแบบลูกเล่นเยอะแยะเนาะค่ะ แต่ว่าอันฝรั่งนี่เพิ่นสิมักแบบสไตล์แบบเรียบๆ ง่ายๆ ทรงง่ายๆ เนาะ ทรงปั้นยา แต่ว่าเบิ่งด้านข้างนี่คล้ายๆ กับทรงโมเดิร์นเลย หลังนี้คือทรงปั้นยาเนาะค่ะ อันนี้ก็ยกระดับสูงจากพื้นดินน่ะ ประมาณเมตรหนึ่ง สูงจากพื้นดินเมตรหนึ่งเนาะค่ะ มีอันนั้นระเบียงด้านหน้า ระเบียงด้านหน้าชั้นสอง อันด้านหลังก็มีระเบียงคือกันเนาะค่ะ ความยาวก็ประมาณ 8 หรือ 9 เมตรเนาะค่ะ ความยาวสำหรับระเบียง ด้านล่างนี่ยังบ่ทันได้ฉาบ เพราะว่าต้องรอเดือนมีนา อ้ายแฟรงค์ลาวสิไปเบิ่งไฟซะก่อนเนาะค่ะ ว่าสิต้องได้เจาะไฟซื่อใดอีก เลยยังบ่ทันได้ฉาบเนาะค่ะ ต้องรอก่อน อ้ายแฟรงค์ไปก็จะเจาะไฟ ว่าจะเจาะซื่อนั้นซื่อนี้อีก ก็จั่งค่อยได้ฉาบ <laughs> ก็จั่งได้ฉาบอีกเนาะค่ะ ภายนอกภายในเนาะ รอเดือนมีนา นี่เพิ่นก็คือแบบชั้นหนึ่ง เพิ่นก็เดินไฟเดินหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้ค่ะ โครงสร้างก็100%แล้ว ไฟก็100%แล้ว ไฟนี่มันยังบ่ได้100%ดี เพราะว่าต้องรอไอ้แฟรงไปเดือนมีนาว่าสิได้เจาะสิได้อีกเนาะค่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิได้เจาะหลุมไฟให้บ่ เพราะว่ากล่องไฟอะสิยื่นออกมาจากผนังอะบ่ได้เลยค่ะ ยื่นได้แต่ว่าจะบ่แม่นตรงห้องรับแขก สิเป็นห้องเก็บของ ห้องอิหยัง ห้องครัว ห้องหยังจั่งซี้ได้อยู่ ถ้าสิยื่นออกจากนอกผนังอะ แต่สิเป็นห้องรับแขกนี่คือยื่นออกมาบ่ได้เลย หม่องผนังอะเนาะค่ะ บ่งาม บ้านหลังละหลายล้านปานนี้สิเอาตู้ไฟยื่นออกจากผนังโผล่ออกมานี่ ว้าย บ่เอาแล้วข้อย ข้อยก็บ่เอาเด้ ข้อยเป็นคนไทยก็ได้ <laughs> ฝรั่งเขาแฮ่งแต่เรียบร้อยเนาะ แฮ่งแต่ละเอียดเนาะ เขาก็แฮ่งบ่เอาใหญ่อีกละบัดนี้ ไฟนี่ก็ถือว่าในอันแบบบ้านนะคะ เพิ่นก็เจาะให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าต้องรอให้แฟรงไปอีกเทื่อนึงว่าลาวสิต้องการซื้อใดอีก ต้องเจาะอีกเทื่อนึงเนาะ เพิ่นก็แล่นสายไฟให้เรียบร้อย ก็โอเค พอใจอยู่ พอใจในระดับหนึ่ง <laughs> แต่ว่าก็ยังบ่ได้เสร็จง่ายดอกค่ะ แต่ว่าโครงสร้างนี่คือแบบ100%แล้วโครงสร้างเนาะค่ะ ก็รอแค่ปิดใต้ถุนบันไดหน่อยหนึ่งแค่นั้นเนาะ ก็อีกบ่โดนวันที่ 17 วันที่ 17 เดือนมีนา อ้ายแฟรงบิน ก็ประมาณ 2 อาทิตย์ ลาวก็สิไปเบิ่งงานไปเบิ่งหยัง ว่าสิต้องเติม ได้เติมได้ขาดตกบกพร่องหม่องใดแหน่จั่งซี้นะ ไปเบิ่งไปตรวจก่อนว่าจะได้เฮ็ดซื่อใดอีกจั่งซี้ บัดทีนี้ลาวมีเวลาไป 2 อาทิตย์เนาะค่ะ ก็โอเคอยู่ ดีใจ ได้เห็นบ้าน <laughs> ได้มีบ้านนำเขา <laughs> ได้มีบ้านนำเขาแล้วบัดทีนี้ แต่ก่อนก็มีคือกัน แต่เป็นบ้านแบบธรรมดา เป็นบ้านตากับยายเนาะ บ้านพ่อกับแม่นั่นแหละ เป็นหลังแบบธรรมดาธรรมดาแหมค่ะ บ่แม่นบ้านปูนเด้ บ้านปูน เคิ่งปูนเคิ่งไม้ บ้านตากับยาย ก็สามารถอยู่ได้คือกันเนาะ คันถ้าบ่เรื่องมาก <laughs> คันถ้าบ่หัวสูงจนเกินไปพู้นเลย โอ้ ดีใจเด้ ได้บ้านแล้ว <laughs> มันก็ยากอยู่ที่สิให้ฝรั่งมาสร้างบ้านให้เราเนาะค่ะ ฝรั่งซุคนเขาก็ ทุกคนมีส่วนน้อยที่เขาสิสร้างบ้านให้เมียไทยเนาะ บ่แม่นว่ามีผัวฝรั่งแล้วเขาสิได้บ้านได้หยังนำเขาเด้อ บ่แม่นเด้อ มันแล้วแต่คน บางคนเขาก็ให้กินให้อยาก บางคนเขาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ ซื้อนั่นซื้อนี่ให้ แม่นบ่คะ บางคนก็บ่ได้นำเขาเด้อ มาอยู่ต่างประเทศก็หากินหาอยากเองแต่เจ้าของเด้ ห่าลางคนก็ได้ บ่แม่นว่าเห็นเขาได้แล้วคิดอยากได้นำเขาไปหา มันได้ มันบ่ได้เด้ <laughs> มันบ่ได้ง่ายๆดอกเด้อ ห่าลางคนถืกผู้มันดีมันก็ดี มันก็ให้ มันก็ให้กินให้อยาก สร้างนั่นสร้างนี่ให้ ห่าลางคน เงินไผเงินมันล่ะครับ <laughs> ห่าลางคน เจ้าไปเฮ็ดงานเจ้าก็บ่ได้กินได้อยากแล้ว ไปอยู่นำเขาซื่อๆ โอ้ย มันก็แบบนั้นแบบนั้นข้อยก็บ่เอาเด้ เนาะ เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังแล้ว เอาไปก็ให้เขามาดูแลชีวิตเฮาแหม บ่แม่นไปแล้วอยู่ไผอยู่มันเนาะ เฮาต้องการคนมาดูแลชีวิตแหม แม่นบ่ อันนี้ชั้นใดวะ ชั้นหนึ่งอยู่เด้ค่ะ อันใต้ถุนบันไดก็ยังบ่ทันได้นั่น ยังบ่ทันได้ปิด แต่ว่าไฟตามแผนเพิ่นก็เจาะให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสิไปเพิ่มเติมหม้องใดอีกก็จั่งค่อยเว้ากันอีกเทื่อนึงซี้แหมค่ะ บ่ทันได้แล้วง่ายดอก ภายใน 2 ปี 2 ปีนี้แล้วเลย <laughs> ภายใน 2 ปีนี้คือเสร็จเลยค่ะ เนาะ มันก็บ่แม่นสิใช้เงินน้อยๆเนาะ มันก็ต้องใช้เงินหลาย มันก็ธรรมดาล่ะ ต้องใช้เวลาแหน่เนาะ เฮาบ่แม่นคนร่ำคนรวยแม่นบ่ล่ะ มีอยู่นิดๆหน่อยๆ พอเฮ็ดได้เนาะ ภูมิใจและดีใจที่ได้มีบ้านหลังใหญ่นำเขา โห <laughs> อันนี้คือชั้นสอง ชั้นสองก็บ่ถือว่าน้อยเนาะค่ะ พอดี บ่น้อยบ่ใหญ่ ตอนแรกสามีว่าสิเฮ็ดบ้านชั้นเดียว 15 คูณ 15 เมตร ปั้นยาว่าซั่น โอ้ มันก็บ่หลังน้อยดอก 15 คูณ 15 เมตรเนาะ ก็บ่เกิน 3 ล้านดอก แต่ว่าสองชั้นนี่ก็สิหลายล้านขึ้นมาอีกจั่งซี้นะ ก็เลยบอกสามีว่าอยากได้สองชั้นพู้นแหล้วเพิ่น <laughs> บ้านชั้นเดียวนี่ก็สิประมาณ 3 ล้านกว่าๆ เกือบ 4 ล้านแม่นบ่ บ้านสองชั้นก็หลายขึ้นมาอีกจั่งซี้นะ ก็เลยบอกว่า ฉันอยากได้บ้านสองชั้น ฉันบ่อยากได้บ้านชั้นเดียว ฉันว่ามีฮอดการเรียกร้องได้พู้นเด้ เดี๋ยวนี้ธรรมดาติ <laughs> บัดนี้เอาไปเอามาสามีก็เลยว่า อ้ายแฟรงค์เลยว่า เออ ตามใจเมีย เมียอยากได้สองชั้นก็เอาสองชั้น ว่าซั่นว่า ก็เลยได้ตกลงกันได้เฮ็ดบ้านสองชั้นเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นสิฉาบให้ตั้งแต่เฉพาะฉาบภายนอกเด้อค่ะ อันชั้นสอง เพราะว่าเพิ่นจะได้ปิดหลังคาแหมค่ะ แต่ว่าอันภายในยังบ่ทันได้ฉาบ รอไฟเบิ่ง ให้อ้ายแฟรงค์ไปตรวจงานเบิ่งก่อน ซั่นว่า โอ้ ดีใจ แต่ว่านั่น ถ้าฉาบเบิดนี่แฮ่งแต่สิงาม โอ้ย <laughs> แฮ่งแต่สิงามพุ้นเด้ มีผัวดีก็ส่ำถืกรางวัลที่ 1 หั้นล่ะ แม่นบ่ <laughs> ผัวดี ถ้าเขาฮักเฮา เขาบ่มีเงินก็อยู่นำเขาไป ก็บ่เป็นหยังเนาะ มันก็มีความสุขคือกันนั่นล่ะ หากินซ่อยกันไปนั่นตั่ว แม่นบ่คะ บ่แม่นว่าผัวดีแล้วผัวบ่มีเงินแล้วบ่เอาเขา มันบ่แม่นเด้เนาะ ค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ สร้างไป เดี๋ยวก็มีเอง อันนี้เงินนี่คือเงินอ้ายแฟรงค์ล้วนๆ เลยเด้อค่ะ เงินหนูบ่มีจักบาทเนาะ ช่วงนั้นบ่ได้เฮ็ดงาน เพิ่งจะได้มาเฮ็ดงานหว่าง 3 เดือน มาอยู่เยอรมันได้ 8-9 ปี เพิ่งได้เฮ็ดงานได้ 3 เดือน 3 เดือนนี่แหละ ได้เริ่มเฮ็ดงานเนาะค่ะ ซ่อยผัวตั่ว เงินออกหลายแหม บ่ซ่อยได้จั่งใดเนาะ เงินบ่แม่นน้อยๆ เนาะ หาผู้เดียวบ่ไหวเด้ ซ่อยนิดๆ หน่อยๆ ได้ก็ยังดี แม่นบ่ ฝรั่งให้เฮากิน ให้เฮาอยาก ให้พ่อให้แม่เฮากิน เฮาอยากนำ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้พ่อแม่นี่มันหายากเด้ค่ะ มันมี แต่ว่ามันหั้งสิน้อยอะนะ สิหายากว่าซั่นเถาะ นอกจากเฮาสิไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศแล้วเฮาก็หาเงินส่งให้พ่อให้แม่เอง หรือว่าหาเงินสร้างเองจั่งซี้ค่ะ มีอยู่จั่งค่อยสิได้เนาะ แต่ว่าบางคน ฝรั่งก็ดีจั่งซี้นะ ดูแลรับผิดชอบทุกอย่างเลย ครอบครัวทางบ้านเฮา แล้วก็ลูก แล้วก็เฮา แล้วก็อำนวยความสะดวกให้พ่อให้แม่ทางบ้านจั่งซี้นะ ขาดตกบกพร่องอิหยังก็คือลาวรับผิดชอบเบิดทุกอย่างจั่งซี้นะ อ้ายแฟรงค์ ลูกสองคนก็เอามาตั้งแต่น้อยๆ เนาะค่ะ ตอนนี้ก็ใหญ่ ใหญ่เป็นสาว คนน้อยก็ 13 คนใหญ่ 17 สิเข้า 18 แล้ว เป็นสาวแล้ว เป็นสาวน้อยแล้ว ลาวก็ดูแลตั้งแต่น้อยๆ จนป่านนี้ใหญ่แล้วเนาะค่ะ ชั้นสองก็สิประมาณนี้ เบิ่ง เพิ่นก็เดินไฟเดินหยังให้เสร็จเรียบร้อย โอ้ย ชั้นสองก็บ่ถือว่าน้อยเด้อ ยาวอยู่ แต่ว่านั่นความกว้างก็สิบ่กว้างปานใดนะ แต่ว่าความยาวยาวประมาณ 14 เมตร ความกว้างนี่สิประมาณ 8-9 เมตรเนาะค่ะ ตรงนี้เพิ่นก็คือระเบียงด้านหลังบ้าน วิวนี่โคตรเลิศ วิวนี่โคตรดีอะค่ะ เหลียวเห็นไกล เหลียวเห็นฮอดบ้านสันจอด <laughs> บ้านสันจอดอีกหมู่บ้านหนึ่ง <coughs> ช่างก่อสร้างก็พากันมารื้อนั่นแล้วค่ะ มารื้อแคมป์คนงาน โอ้ย อยากกลับบ้านเร็วๆ เด้ อยากไปถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ อยากไป โอ้ เนาะ อากาศบ้านเฮาคือสิร้อนคักแท้วะ ฝากติดตามส้มโอเมียฝรั่งเยอรมัน